ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
อือฮึ
Exact เนี่ยเขาให้คุณก้องสหรัถมาประกบคู่กับคุณอ้อมพิยดา
อืม อืม
เป็นไงล่ะน่าสนใจไหมล่ะคะคุณ
น่าสนใจครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะกับภาพยนตร์กับละครเรื่องแสงสูรนะคะ เรื่องนี้ที่เห็นว่าเอาบีน้ำทิพย์มาประชันบทร้ายเป็นครั้งแรกค่ะ ขึ้นชื่อว่าคุณหนูบอยถกลเกียรติเล็กๆ ไม่ต้องอลังการงานสร้างเท่านั้น เพราะล่าสุดก็ได้ฤกษ์บวงสรวงเปิดกล้องพร้อมกันทีเดียวถึง 2 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นละอองดาวที่นำกลับมาสร้างความประทับใจกันอีกครั้ง โดยได้คู่พระนางสุดฮอตออมพิยดา มาประกบคู่กับหนุ่มมาดขรึมก้องสหรัถเป็นครั้งแรก ซึ่งทั้งคู่ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน และก็ไม่รู้สึกเครียดว่าจะถูกเปรียบเทียบกับที่ผ่านมาค่ะ
เทวนังอุปาวายังจุติมหาราชา
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับอ้อมนะครับในเรื่องของละครแต่ว่าเคยเป็นพิธีกรมาด้วยกันก็ไม่น่าจะมีผลเกี่ยวอะไรนะครับก็คือว่าก็ทำไปตามยุคสมัยก็อย่างเรื่องที่เขาทำมาก่อนก็เป็นเรื่องราวตอนนั้นไปก็เป็นคนดูตอนนั้นไปอันนี้ก็เป็นอีกทำใหม่อะไรเงี้ย มันก็เหมือนเพลงอ่ะเอามาร้องใหม่อะไรก็ว่ากันไปก็คงไม่มีอะไร
ไม่นะคะมันก็ตามยุคสมัยอย่างที่พี่ก้องบอกเพราะว่าแต่เรื่องมันค่อนข้างที่จะเป็น เรื่องแต่งมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องทำเป็นพีเรียดเพราะสมัยนี้คนถูกบังคับแต่งตามพินัยกรรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่มีแล้ว แล้วก็เขาก็เลยทำเป็นพีเรียดไปก็เป็นละครย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ